ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมแบบบ้านสวยนะครับโมเดิร์นนะครับ ขนาดพื้นที่ เก้าสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ สาม ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ ขนาดกว้างขวางนะครับ ก็จะทาสีขาวนะครับ ควันบุหรี่ตัดกับสีเทานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็พื้นที่ด้านหน้านะครับ ก็ยาว เก้า เมตรนะครับ แบ่งออกเป็น สอง ล็อกนะครับ ล็อกละ สี่จุดห้า เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างก็ยาว สิบเอ็ด เมตรนะครับ แบ่งออกเป็น สาม ล็อกนะครับ ล็อกแรกนะครับ สี่ เมตร ล็อกที่สอง สามจุดห้า เมตร แล้วก็ล็อกสุดท้ายนะครับ สามจุดห้า เมตรนะครับ ราคาบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ในสวนด้านหน้านะครับ ดั้งใหญ่นะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับ สูง หนึ่งเมตรยี่สิบ นะครับ ส่วนที่ยื่นออกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ เชิงชายก็จะเป็นสีขาวนะครับ หลังคาก็เป็นเมทัลชีทนะครับผม ก็จะขออธิบายสัดส่วนคร่าวๆสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ขนาดต่างๆนะครับ บันไดทางขึ้นก็จะเป็น สาม ขั้นนะครับ ประตูหน้าต่าง บ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นประตูหน้าต่างกระจกบานเลื่อนทั้งหลังเลยนะครับ นี่นะครับ จะพามาชมด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นห้องโถงครับ จะมีขนาดนะครับ ห้องโถงก็จะมีขนาด สี่คูณเก้า นะครับ กว้างๆเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ชมบรรยากาศภายในห้องครับ ก็ระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยหมด แล้วนะครับ ก็จะเป็น ฝ้าเรียบนะครับ ติด ดาวไลท์นะครับ ไฟดาวไลท์นะครับ ก็สีขาวก็จะช่วยให้ เวลาเราเปิดไฟนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความสว่างนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้า เข้าไปภายในนะครับ ขนาดประตูที่เราจะเดินเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่ง เมตร คูณความสูง สอง เมตรนะครับ ช่องทางเดินตรงกลางนะครับ หนึ่งเมตรสามสิบ นะครับ ด้านหลังสุดก็จะเป็นห้องน้ำและห้องครัวนะครับ นี่นะครับ ห้องครัวกว้างๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม โทนสีกระเบื้องก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับ มาชมภายในห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ขนาดห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นนะครับ สี่คูณสามจุดห้า เมตรนะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม เข้ามาชมภายในห้องน้ำกันนะครับ นี่นะครับ เราจะเดินเข้าไปชมภายในห้องน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมภายในห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนหนึ่งช่องนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดพื้นที่นะครับ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับ ก็จะไม่มี ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมห้องนอนห้องถัดมานะครับ ก็จะเข้าไปชมพร้อมๆกันนะครับ ก็ขนาดห้องก็จะเป็น สามจุดห้า เท่ากันนะครับก็จะมีเพิ่มเติมมาตรงล็อกเล็กๆนี่อีกหนึ่งล็อกนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็ภายในห้องก็จะติด โคมไฟนะครับเป็นดาวไลท์นะครับ ฝ้าก็จะเป็นแผ่นเรียบนะครับไม่ใช่ฝ้าหลุมนะครับ นี่นะครับภายใน ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมนะครับห้องน้ำก็จะมีขนาดนะครับ หนึ่งจุดห้าคูณแปด นะครับมีสุขภัณฑ์มีฝักบัวชักโครก ทุกอย่างนะครับอยู่ในห้องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นประตูนะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกมานะครับก็จะมี จะพบห้องครัวใหญ่ๆนะครับ ห้องครัวก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีชุดบานซิงค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีหน้าต่างนะครับมองออกไปด้านนอกนะครับ ก็จะมีห้องน้ำภาย ด้านภายในด้านหลังนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับ นี่บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับติดกระจกนะครับติดกาวต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดินออกมาจากห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นประตูนะครับเดินออกไปด้านหลังตัวบ้านนะครับ ด้านหลังตัวบ้านก็จะมี หน้าต่างกระจกบานเลื่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับเปิดไปด้านหลังตัวบ้านนะครับก็ให้ชมเป็น บรรยากาศประมาณนี้นะครับคร่าวๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินจาก ด้านหลังนะครับของตัวบ้านนะครับ ก็จะเดิน ไปด้านหน้านะครับ เดินจากหลังตัวบ้านไปด้านหน้านะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินออกมาจากตัวบ้านนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ ด้านหน้าตัวบ้านให้เห็นด้านหน้าชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ผิดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวอำลาท่านผู้ชม คลิปหน้าก็พบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ